สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือ if else statement นะครับ หมายความว่ายังไงอีกสมมุติว่าเฉพาะลำพัง if อย่างเดียวเนี่ย เราจะมีแบบนี้ครับ สมมติว่าตรงนี้ I am done แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผม execute code ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า I am done แต่ว่าถ้าสมมติ condition นี้ถูก condition นี้ถูกนะครับ สมมติว่าเป็น true แบบนี้ครับ ถ้า condition นี้ถูก มันก็จะบอกว่า I'm inside if statement I'm done ถ้าสมมุติว่า condition นี้ผิดแบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดู มันก็บอกว่า I'm done คือโปรแกรมนี้เราอยากให้รู้ว่าถ้าสมมติว่า condition นี้ถูก มันก็จะปริ้นว่าถูก แต่ว่าถ้า condition นี้ผิด เราก็อยากให้มันบอกว่ามันผิดนะ แล้วก็ I am done สุดท้ายก็มาอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายใช่ไหมครับ วิธีการจะทำแบบนั้นได้เนี่ย เราก็จะต้องมี else เข้ามานอกจาก if แล้วเราก็จะต้องมี else ด้วยนะครับ ก็คือ else แล้วก็แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องมีวงเล็บนะครับ else แล้วก็ print ออกมา ถ้าสมมติว่าคุณมีมากกว่า1 statement คุณก็จะต้องใส่ loop ให้มันแบบนี้นะครับ ก็คือ มันก็จะการันตีว่าภายใน loop เนี่ยทุกอย่างที่อยู่ภายใน loop เนี่ยมันจะทำงานถ้าสมมุติว่า control flow มันวิ่งมาที่ else แบบนี้ครับ ก็คือว่าตัวนี้ก็เป็น I am inside else condition แบบนี้นะครับ ถ้าผมรันโปรแกรมนี้ดู เห็นไหมครับก็ว่า I am inside else condition เพราะว่ามันผิดไง เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้มันถูกนี่ครับ true ผมจะลองรันดู มันก็จะเป็น I'm inside if statement นะครับ ตัวนี้คุณอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น true กับ false ก็ได้นะครับ true แล้วตรงนี้ก็จะเป็น false แบบนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น true เห็นไหมครับ ถ้ามันถูก มันก็จะ print ตรงนี้ มันก็จะ print true ถ้าตรงนี้ true นะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้เป็น false มันก็จะมา print ตรงนี้ false เอาละครับ เรามาดู flow chart กันนิดหน่อยเพื่อให้ภาพติดตา แล้วเราก็ไม่ต้องจำนะครับแบบนี้ false ก็จะมีตรงนี้เห็นไหมครับ โอเคครับ มันจะเป็นอันนี้ก็คือ flow chart ของ if อย่างเดียวใช่ไหม ถ้าเราอยากมี if else ผมเนี่ยครับ ผมจะกรุ๊ปมันก่อน กรุ๊ปแล้วก็จะ resize มันให้มันเล็กๆ เล็กแค่นี้ โอเค เล็กแค่นี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ regroup มันซะ ungroup มัน โอเค ตรงนี้ผมก็จะมีอีก statement หนึ่ง copy แล้วก็ paste มาตรงนี้นะครับ จากนั้นลูกศรนี้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ กลับหัวมัน นี่นะครับ ที่ผมเสียเวลาสร้างนี้ก็เพราะว่าให้คุณเห็นภาพไปด้วยไงครับ ไม่อยากสร้างเสร็จก่อนแล้วก็ให้คุณมาดูเลย เพราะว่า แบบ นะมันไม่ศิลป์อะมันไม่ art อะ <laughs> แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือ statement 3 แล้วตรงนี้ก็จะเป็น statement 4ซะ ถ้าสมมติว่ามันผิด มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันผิดมันจะวิ่งมาตรงนี้ แล้วจากนั้นมันก็จะวิ่งกลับมาสู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วจากนั้นไอ้ตัวนี้ก็วิ่งกลับมาตรงนี้ซะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขยับให้มาชนกัน แค่นี้แหละครับ if แค่นี้ก็คือ if else เราได้ if else ละก็คือพอมันวิ่งมาเสร็จปุ๊บ เอาจะถูกหรือจะผิดดี เอายังไงดีกับชีวิต ถ้าถูกก็มาทางขวา ถ้าผิดก็มาทางซ้าย โอเค ไม่ว่าจะถูกหรือผิด มันต้องมีอันใดอันหนึ่ง ทำงานนะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะมาเจอกันที่ statement ที่ 4 เหมือนที่เรา ได้ดูที่ผ่านมาเมื่อกี้แหละครับ ตัวนี้แหละครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ผมไปแอบทำโปรแกรม feedback มา นี่แหละครับ มารันกันเลย Do you like mhacom? Yes, I do. You know what? He like you more. แบบนี้นะครับ ใช่แล้วครับ ผมชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบผมจริงๆนะครับ แต่บางคนบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ละ มึงมั่วเองละ แบบนี้ใช่ไหม ผมก็จะลองรันดูอีกที Do you like mhacom? No. How sad. Why? He's soft and cute. ผมอ่อนโยนจะตาย อันนี้นะครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้ก็ง่ายๆ ก็แค่ว่ามี character อันนึง แล้วก็ถามออกมา แล้วก็รับเข้าไปเป็น ch จากนั้นก็ test ถ้า ch เท่ากับ y ใหญ่ หรือ ch เท่ากับ y เล็ก ให้ปริ้นตัวนี้เนี่ยนะครับ You know what? He likes you more. แล้วก็ถ้าไม่งั้นก็ให้ปริ้นไอตัวนี้มาแทนแค่นี้นะครับจบ แล้วในวิดีโอหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของตัวนี้ครับว่าคืออะไรยังไง แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ